ใส่ตะกร้า
โอ้
นี่ครับ
ยแล้ว
โอ้ย
ทะนุถนอมทะนุถนอมทะนุถนอมเต๋อ
มันหนัก โอ้ยสั่งเก่งจริงไหมคุณเอ้ยนี่ใครเป็นคนสั่งทั้งหมดเนี่ย
ก็เรานี่ไงเราสั่งกลับบ้านไงเราถึงทะนุถนอมขนาดเนี้ยเต๋อ
โอ้ยแล้วตัวเองก็ไม่ช่วยโอ้เนี่ยนะ
โอ้ จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้ค่ะของอร่อยที่ต้องห้ามพลาดอันดับหนึ่งเลยของศรีสะเกษนี่เลยค่ะทุเรียนภูเขาไฟค่ะ
ครับ ใช่ครับแล้ววันนี้นะครับเราก็พาคุณผู้ชมนะครับบุกมาถึงอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ แหล่งที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีทุเรียนภูเขาไฟซึ่งเขาว่ากันว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็กลิ่นไม่แรงด้วย
โอ้
แล้ววันนี้นะครับเราก็พามาที่ไร่ที่ทัศยานะครับซึ่งไร่นี้นะครับคนที่รู้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคุณกุ้งเจ้าของไร่แน่นอน
ค่ะ
ขอเชิญคุณกุ้งอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีน้องจ
พี่กุ้งสวัสดี
ะ
อยน้องเต๋อค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ที่ทัศยา
ค่ะ ค่ะหนูขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้ครับเอาเลยเอาเลยครับคุณจอย
พี่กุ้งค่ะทุเรียนภูเขาไฟนี่มันแตกต่างจากแบบทุเรียนอื่นๆยังไงคะ
นี่
แตกต่างในเรื่องของรสชาตินะคะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เนื้อผิวจะเนียนละเอียดกรอบนอกนุ่มในนะคะหวานมันจะออกไปที่หวานมันและกลิ่นน้อยนะคะสำคัญคือกลิ่นไม่ฉุน
ค่ะ เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่า ดินมันมีแร่ธาตุที่อยู่ในดินภูเขาไฟนะพวกแร่ธาตุที่ทำให้รสชาติมันออกมาพิเศษจากทุเรียนที่อื่นค่ะ
อ๋อคือที่มาของคำว่าทุเรียนภูเขาไฟคือมาจากดินนี่แหละ
มาจากดินนะคะ
ค่ะ
เมื่อประมาณ10,000 กว่าปีมาแล้ว ดินแดนนี้เป็นดินแดนภูเขาไฟและมีการระเบิดของลาวานะคะในระหว่าง3อำเภอนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขุนหาญกันทรลักษณ์นะคะ แล้วก็จะมีดินภูเขาไฟก็ ปกคลุมไปทั่วบริเวณนี้ ซึ่งในอำเภออื่นไม่มีค่ะ
ซึ่งหมื่นกว่าปีที่แล้วนี่เขาเริ่มต้นปลูกทุเรียนกันยังฮะ
เฮ้ย
ไม่ยังนะ
อ๋อยัง
ยัง
คือดินยังมันจะเป็นภูเขาไฟจริงๆอยู่ยังไม่เป็นดิน
ค่ะ ค่ะยังคงยังไม่มีมนุษย์เลยมั้งคะตอนนั้น
อ๋อ ครับ
เถอะพี่กุ้งเขาก็ไม่ได้อยู่ถึงหมื่นปีแต่เขาก็ไม่รู้หรอก
โอ้ ผมก็ถามเอาความรู้ไง
<laughs> แต่คือปัจจุบันนี้ก็คือแบบโด่งดังมากคือการปลูกทุเรียนหนู
อยากรู้ ครับ
ค่ะ
ขอชิมได้ไหมอะคะว่ามันจะแบบยังไง
อุ้ยได้ค่ะยินดีถ้ารายการนี้มาชิม
ถ้าอย่างนั้น
ทุเรียนมาแล้วค่ะ
โอ้ยมาแล้ว
เยอะๆนะคะ เอาน้องเนติยาจะ
โอ้โห
ค่ะ
เสิร์ฟพี่เต๋อนะคะ
น้องเนติยาเป็น
อ๋อ
หนึ่งในชื่อของไร่
หนึ่งในชื่อเป็นเจ้าของพยางค์สุดท้ายของที่ทัศยานะคะ
โอ้ยนี่
อ๋อ
พยางค์แรกทิติวุฒิมาจากชื่อลูกชายนะ
คุณจอย
ค่ะ
คะ
โอ้ครับ
คนที่สองทัศสิกามาจากชื่อลูกสาวและสุดท้ายเนติยาหยิบ
ค่ะ
โอ้เนติยา
มาคนละหนึ่งพยางค์ก็มาเป็นชื่อไร่นะคะ
ครับ
โอ้โห
ค่ะ
น้องเมย์ช่วยแนะนำหน่อยว่ามันพิเศษยังไงต้องยังไงกินได้
รถ อันนี้
จริงๆทุเรียนของเราจะค่อนข้างกรอบนะคะถ้าจะทานก็คือจะรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่อย่างเราจะไม่ทานทุเรียนที่นุ่มแล้วก็เละก็เลย
ครับ
ใช่
จะเป็นที่มาของความกรอบของเราค่ะก็เลยมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา
อืม
โอ้
ได้
อืม
กรอบไหมกรอบไหม
กรอบไหมคะ
อร่อยมากค่ะมัน
กรอบ
น้องเมย์
แบบว่า
นอกนุ่มในไหมคะ
ได้มันไม่พอค่ะขอเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะมา
มันยังอยู่ตรงนี้
ไม่
อีกแล้วค่
อยู่เนี่ย
ไม่ไม่เป็นของคุณเต๋อ
ะ
ก็เดี๋ยว
เป็นของจอยเอา
อุ้ยตายแล้ว
เราสมัครเลย
ของส่วนตัวแล้วกันเนาะ
โอเค
ค่ะ
ของแบบนี้ไม่ต้องแชร์กัน
จอย พี่เต๋อนะ
คุณเป็นคนแบบเยอะสิ่งเหมือนกันเนาะ
ไม่มันจะได้ชิมเยอะๆใช่ไหมคะพี่กุ้ง
นู่นนี่นั่น พี่กุ้งจะส่ง Delivery ถึงบ้านอีกทีนะคะ ชิมตรง
โอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
นี้ให้เยอะๆ แล้วก็จะส่งให้ชิม
ตายแล้วอุ๊ย
พี่เต๋อ
ขออนุญาตแกะ
ที่บ้าน
ขอบคุณหนักไหมหนักไหม
พี่เต๋อทำหน่อยว่าควรต้องเที่ยวมากิจกรรมอะไรในสวน
ไม่หนักค่ะ
ขอถามนิดนึงครับว่าสมมุติว่านักท่องเที่ยวมาที่สวนเราเนี่ยครับมีกิจกรรมอะไรให้เขาทำบ้าง
กิจกรรมคือเยี่ยมชมไร่ซึ่งเป็นไร่ที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ เราไม่โนสารเคมีนะคะ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า
ครับ
แล้วก็ชม ลักษณะเป็นเกษตรผสมผสานเน้นไปที่ทุเรียนภูเขาไฟและกาแฟอาราบิก้านะคะ แล้วยังมีเงาะ มีมะขาม มีมะม่วงนะคะ มีเกือบทุกประเภทนะคะ รวมทั้งสตอด้วย
โอ้ย
ค่ะ
มันหลากหลายมากคือสามารถมาเยี่ยมชมสวนได้ จะบอกว่าอร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในแล้วมันมีความมันมากๆ แล้วก็กลิ่นคือไม่แรงจริง
จริงครับหวานฉ่ำอร่อยเลยอะ
อร่อยจริง
นอกจากจะทานทุเรียนแล้วอย่าลืมกาแฟของเรานะคะอาราบิก้า100%นี่ค่ะ กิน กาแฟในสวนเลย
ดีมาก
ไม่อยากเอาอีกอ่ะ
พี่จอยพี่เต๋อครับ มาถึงสวนขนาดนี้ กินแค่นี้มันจะไปพออะไรใช่ไหม
ครับเสียงนี้มาทีไรผมไม่เคยไว้ใจสักทีถ้าคุณกินอะไรมุมมามแล้วเถอะ
ไม่
มาถึงสวนทั้งทีอยากให้ฟินกันเต็มที่นะ วันนี้ครับเราจะให้พี่ๆเนี่ยไปเก็บทุเรียนกลับบ้านกัน
ตัดเหมือนตัดเมื่อกี้นะเหรอ
เก็บเองเหรอ
เก็บคือยังไงอะ เก็บคือยังไงคะ
เดี๋ยวไปดูกติกาการเล่นเกมกันเลยครับ
อุบไว้ก่อนนะ เรารู้กันสองคน
อันนี้อร่อยอ่ะ
ครับ
ครับอ่ะขออินเสิร์ตทานทุเรียนสวยๆหน่อย พี่เต๋อนะคำนั้นเลยเนี่ยสองคนเป็นแคนดิด เล่นกับกล้องเลย
เอาออกมาก่อนนะมีคนหนึ่งออกมาก่อนนะคะขยับมาก่อน
น้ำกระดาษ
น้องเนียเอาแป๊บหนึ่งโอเค
หน่อยเด้อทีม
อ่ะ
สองคนครับ
เลยแล้วอ่ะ
4 3 2พี่กุ้งครับตรงนี้เรียบร้อยแล้วเจ๊รบกวนเราเซตเกมก็คือเอาลูกทุเรียนวางให้เซตเลยเต่าไปดู ก็คือจุดสตาร์ทเอาไปตองรอเอาตรงนี้ไปด้วยพี่กุ้งครับ ตรงนี้เอาไปด้วยเนาะเดี๋ยวให้น้องเก็บเอาไปตองรอเดี๋ยวให้น้องช่วยเก็บ
นี่ขอชิ้น
แล้วก็มีตะกร้า
ค่ะ
ก็คือ วิ่งไป แล้วก็
อันนี้หน่วยเดียวกันบ่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคะแนนเสมอกันจะต้องเลือกป้ายนะครับ หลังป้ายนี้ นะครับ จะเป็นทีมงานโดนหรือจะต้องโดนทั้งคู่เลือกได้เลยครับ
เลือกค่ะ
ซ้ายหรือขวา
เอางี้เดี๋ยวผมให้เกียรติจอยเป็นคนเลือกดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมไปเสี่ยงเซียมซีมาแล้วมัน
อันนี้ทีมงานนะคะ
ห้ามบอกนะคะ
ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะ
ผมไปเสี่ยงเซียมซีมาแล้วเขาบอกว่าดวงผมอุบาท
เอานี้ป่ะเอานี้ป่ะ
เขียนว่าดวงอุบาทเลย
ป้าเรื่องรายการดี
ให้จอย
แน่ใจใช่ไหมคะ
เลือกอ่ะเจลซ้อน
แน่ใจใช่ไหมเอ่ย
ซ้อนเลยแล้วก็เปิดนะ
แน่ใจใช่ไหม
เจล
เอาอันไหนคะยืนยันค่ะ
เจล อันไหนเจล
อันไหนคะ
ดีทั้งคู่
ยืนยันค่ะ หนึ่ง
เอานี้
โอเค
ไม่เหรอ
โอเคเจล
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ยเจลสลับเหรอ
ไม่ได้สลับจะเปิดให้ไง
ไม่เดี๋ยวพลิกไง พลิกเข้าหากล้องนะ1 2 3อ้าว
ยอดจอย
โอเค ถ้าทีมงานโดนวันนี้นะครับพิธีกรสามารถสั่งให้ทีมงานเนี่ย ตัดทุเรียนเพื่อให้ตัวเองเอากลับบ้านได้ตามใจชอบเลยครับ
โอ
โอเค
เลือกคนคนละคนเลย
สองคนครับ
ฝั่งพี่เต๋อเลือกใครคะ
ต้องเป็นทีมงานที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นจ้ะถ้าเป็นทีมงานที่นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ทางนั้นไม่ได้ถูกไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคพี่เจออก
อุ้ย
ฝนมาแล้ว
เลือก
แล้ว
สุ่มๆมั่วๆแล้วกันนะเต๋า
ต้อยจะเลือกคิด
คิด
ไม่ได้คิดตากล้อง
ก็เกมก็ถ่ายสิ
ไอ้เกม
เกมถ่ายอยู่แล้วอันนึง
ฮะ
มาคิดกูถ่ายเอง
เฮ้ยไม่ได้ ห้ามเลือกคิด
เอาเลือกจากกล้อง
คิดได้รับสิทธิ์ปกป้องจากผม
ไม่ได้
คิด คิด
อ่ะไปเข้าฉากเลย
ไป
ว่าเดี๋ยวก่อน
เข้าฉากเลย
พี่จอยระวังข้างหลังนะ
เอาลูกข้างหลังตัวเองอ่ะเดี๋ยวให้พี่โต้งเคาะว่าลูกไหนได้
ยืนชี้สั่งเลยพี่ยืนชี้สั่ง
ยืนชี้สั่งเลย
ลูกไหนได้บ้างฮะ
สนุกดีใช่ไหม
อ่ะคือระวังพี่เมย์ระวังหัว
ได้ทั้งสองลูกอะครับ
อ่ะพี่จอยพี่เต๋อข้างๆเลยครับเฟรมนี้
เต๋า
คือควรจะเป็นพี่เมย์ตัดไหมอ่ะ
เต๋าเอาลูกไหนเต๋าเต๋าลองไว้
คนตัดไหมอ่ะว่างกระเป๋าไหมอ่ะ
ไม่เต่าสนุก
เต๋าตัดสนุกกว่า
อ่ะเอาเลยถ้าพร้อมแล้วเอาเลยพี่จอยเข้าข้างในหน่อยจ้ะ
พี่เอาลูกไหนเอาลูกไหนลูกนี้สองลูกนี้
เลื่อนลูกไหนก็ได้ป่ะเอาลูกนั้น
เอาลูกไหน
ใช่น่าจะได้
ลูกนี้นะลูกนี้นะ
ระวังนะเต่าระวังนะ
เต่าเขายิง
สุดมือเต๋าสุดมือ
ไล่ขาขึ้นมาไล่ขาเขาหญิงให้หน่อยดิพี่เกมไล่ขา
พี่ทำไมตอนพี่ตัดอะมันนิ่มจังอะ
เต๋า
แมน
อ๋อตัดสูงไปเหรอ
บอกใช่เนาะ
คัตเตอร์มันกระเด็น
เต๋าคัตเตอร์มันสูงคัตเตอร์
คัตเตอร์ไม่คมอะ
อุ๊ยระวังระวังค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังค่อยๆ
เดียว
แล้วว่า
ระวังคัตเตอร์เต๋า
เอาลูกไหนอีก
อีกลูกหนึ่งระวังคัตเตอร์เต่าระวังคัตเตอร์โดนพี่เมย์
ตอบไปเลย
ครับพี่มา
มา แล้วก็ยื่นให้พี่จอยพี่เต๋อถือนะ
เต่าเต่าพุงออกแล้วเต่าเขาแมว
เต๋าง่ายกว่าตกกุ้งอีกเต๋า
พี่
โทษ
ปิดมีดก่อนปิดมีดปิดมีด
เต๋า
เสร็จแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ
ยื่นให้
ครับ
ทุเรียนมันหวาดเสียวขนาดนี้
พี่เมย์ดูเหมือนไม่ได้รับการลงโทษอะไรเลย ก็คือยืนเฉยๆใช่นี่ได้แล้ว
ไม่ออกทีวี
เอ๊
ขอบคุณพี่เมย์ด้วยครับ
ครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณนะครับ
เมื่อกี้มันน่าเล่น
ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันข้างหน้าครับ ข้างหน้าครับ